วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้นะคะเป็น Chevrolet Colorado เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยค่ะทุกท่านเป็นรถกระบะมือสองปี ศูนย์เจ็ด ยังอยู่ในโฉมของไฟตาสองชั้นกันอยู่นะคะ รถจัดทรงดีค่ะ ทรงสวยลงแม็กเรียบร้อยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ สวยเดิมไม่มีชนค่ะ ภายนอกดูดี ภายในดูสะอาดนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะ สภาพเบื้องต้นตามในรูปเลยนะคะ สนใจดูรถได้ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรี นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ และไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปและอ่านข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปเช่นกัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ